ควันหลงจากที่พรรคเพื่อไทยเมื่อวานนี้ประชุมใหญ่วิสามัญนะฮะประชุมใหญ่วิสามัญคัดเลือกกรรมการบริหารพรรคส่วนตำแหน่งที่ยังว่างอยู่ก็บรรดารองหัวหน้าพรรคหรือที่ปรึกษาของพรรคเนี่ยนะครับก็มีการแต่งตั้งบุคคลก็เป็นคนคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีไฮไลท์สำคัญมันอยู่ที่หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรวันนี้มาพร้อมกับทิศทางที่ตัวเองบอกว่าวันนี้ต้องคิดใหญ่ต้องทำเป็นเพื่อไทยทุกคนนะ Think Big เนี่ยคิดใหญ่เลยนะฮะจะเป็น action ที่ smart แล้วก็เพื่อสำหรับทุกๆคนวันนี้หลายคนได้เจอ banner นะฮะพรั่งพรูเต็มโซเชียลไปหมดคุณเทคท่านผู้ชมนะครับจนเกิดคำถามขึ้นบอกว่า
ครับ
เฮ้ย เอาอีกแล้วเหรอ มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมหรือว่ามันจะกลับวน loop กลับไปตั้งแต่สมัยปี 2554 หรือเปล่า แพทองธารเนี่ยนะครับขึ้นแสดงวิสัยทัศน์อนาคตประเทศไทยอีก 4 ปีข้างหน้าก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าตัวเองได้เป็นรัฐบาล
อืม
2566 เลือกตั้งปุ๊บได้เป็นรัฐบาล 6 6 6 7 6 8 6 9 แล้วก็ 70 ถึงปี
อืม
70 เนี่ยนะฮะวันนี้เพื่อไทยจะไปเปลี่ยนแปลงประเทศเลยที่ผ่านมาเรานับถอยหลัง นะฮะมานานมากสำคัญที่โค้ดคำแล้วก็บอกว่าวันนี้ต้องไปเติมเงินในกระเป๋าของพี่น้องประชาชนค่าแรงขั้นต่ำต้อง
อื้อฮือ
600 ทุบโต๊ะค่าแรงขั้นต่ำ600หลายคนนี่ซีดปากเลยพี่เชื่อว่าบรรดาสสหรือคนที่นั่งอยู่ในนั้นที่เป็นเจ้าของสถานประกอบการนะจะเป็นเจ้าของธุรกิจมีสะดุ้งโหยงอ่ะ
ครับ ไปซื้อปี๊บรอเลยครับ
โอ้โหนี่ 600
พอฟังหัวหน้าครอบครัวพูดนโยบายนี้ซื้อปี๊บรอเลยครับ
ครับ เงินเดือนปริญญาตรีต้อง
อืม
25,000 บาท
โอ้โฮ
คุณอาเคยมาแล้วเนี่ยฮะรอบแรก 2,554 จำได้ทุกวันนี้
ครับ อืม
300 บาททั่วประเทศ ไม่มีแบ่งโซนนิ่งนะตอนนั้นเนี่ยค่าแรงขั้นต่ำยังอยู่ประมาณ100 120 130 170 190 หรือ
อืม
200 แล้วแต่ว่าเป็นพื้นที่การค้าการลงทุนไหม
อา
ภูเก็ตอันนี้ต้องแพงหน่อย
ครับ
ยังไม่ถึง300เลยนะฮะเชียงใหม่ต้องแพงหน่อยแต่น่านอย่างเงี้ยแต่จังหวัดตากหรือจังหวัด
อืม
เล็กๆหนองคายที่มันเป็นวิถีเมืองที่มันยังอยู่ในบริบทของค่าแรงขั้นต่ำประมาณ170
อืม
160 170 เขาก็ยังอยู่กันได้ในพื้นที่ค่าครองชีพมันไม่สูงมาก
ครับ เออ
เจอ300 บาททั้งประเทศเข้าไป SME ผู้ประกอบการรายย่อยในจังหวัดนั้นๆตายนะฮะหนึ่งรอบ
จริง
หนึ่งรอบ
SME เดือดร้อนหนักเลย
ครับ เงินเดือนปริญญาตรีนะตอนนั้นนะ 9,000 บาท ฟันธงเลยคุณยิ่งลักษณ์มาตอนนั้น 15,000 บาทโอ้โหสถานประกอบการส่วนงานราชการจ้างได้แต่ว่าสถานประกอบการเอกชนเนี่ยกว่าจะไต่ขึ้นไปได้
อืม
15,000 บาทต้องไปเติมเงินหลายคนก็บอกว่า ลำบากที่2 นะฮะ
เอกชนมองซ้ายมองขวาเอาเงินไหนมา
ลำบากที่ 2วันนี้
อืม
นะหลานสาวมาเจอคิดใหญ่อีกนะฮะ600แล้วก็ 25,000 บาทหลายคนก็บอกว่าที่เป็นเจ้าของสถานประกอบการนึกสภาพอันนี้สภาพอย่างท็อปนิวส์ของเราก็ได้
ครับ
ห่วงท็อปนิวส์ของเราก็มีฐานเงินเดือนนะเข้ามาขั้นต่ำใหม่จบใหม่กิ๊กกิ๊กยังไม่เคยทำงานเป็นเลยเนี่ยก็มาสตาร์ทนะอยู่ในช่วงทดลองงานอีก
อืม อืม
15,000 บาทนะครับเรียนรู้งานไประหว่างนั้นถ้าปรับก็เพิ่มเงินเดือนเป็น 16,000 เป็น
อา
17,000 ก็ว่าไปตามระดับคนก็อยู่ใน 15,000 16,000 17,000 อยู่ในบริษัทเรามาเป็นปี2ปี3 ปีแล้ว
ครับ อืม
ถ้าเกิดว่าในรัฐบาลใหม่มาเสร็จบอกว่าขั้นต่ำต้อง 25,000 ซึ่ง
อา
25,000 เนี่ยมันจะแซงไปคนที่ 16,000 17,000 18,000 เนี่ยก
ที่ทำงาน
ระโดดขึ้นไปโอ้โหนี่ล้ำหน้าเขาไปอีกประมาณสัก5ปีอะ
อืม ซึ่งเขาทำงานมาก่อนแล้ว
เงินเดือนเขายังได้แค่ประมาณ 17,000 18,000 19,000
อา อีเด็กจบใหม่มาปุ๊บนั่งปุ๊บเอาไปเลย25,000อ้าว
แล้วฐานระบบในองค์กรมันจะอยู่ยังไง
แล้วคนใช่คนแล้วคนที่อยู่เขาก็จะไม่ลุกฮือเอางั้นฉันก็ต้องได้25,000บ้างทุกคนก็จะเรียกร้องกันไปหมดแล้วนั่นแหละระบบขององค์กรแต่ละที่มันก็จะพังไปหมดสิฮะ
ครับ ครับ มันจะจัดการยังไง
เขาจะเอาเงินจากไหนมาจ่าย
เขาจะเอาเงินจากไหนมาเติมไม่ใช่เฉพาะจ้างใหม่ 25,000 นะ
อืม
คนเก่าที่อยู่อยู่แล้วบริษัทก็ต้องเติมเงินเข้าไปก็ต้องอัพระดับของเขาขึ้นไปคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ไปอยู่ดีๆต้นทุนบริษัทสมมุติว่าต้นทุนค่าใช้จ่ายแรงงานปีหนึ่งประมาณ1ล้านสมมติเดือนละล้าน
อืม ครับ อืม
นะฮะอยู่ดีๆกระโดดขึ้นมาเป็น1.5 ล้าน
อืม
1.6 ล้านโดยที่รายได้มันยังเท่าเดิมอันนี้แบบนี้เป็นโจทย์ใหญ่ที่หลายๆคนถึงออกมาวันนี้บอกว่าไม่เห็นด้วยกับวิสัยทัศน์ที่คุณจะมาคิดแบบนี้วันนี้คุณเอานโยบายเรื่องนี้ไปหาเสียงเพราะคุณเป็นพรรคการเมืองแต่คุณต้องคำนึงถึงภาคเอกชนต้องถึงคนจ้างงานด้วยต้องคิดถึงบริษัทที่เขาจะต้องไปจ้างงานว่าแบบนี้เขาจะทำได้ไหมเมื่อวานกระแสเสียงพวกนี้ออกมามากมายน้องเทคท่านผู้ชมนะครับ
ผม อืม ครับ
พ่ออยู่ที่ดูไบออกมาสำทับกับลูกสาวเพราะพลเอกประยุทธ์ให้สัมภาษณ์ช่วงประมาณบ่ายโมงเศษๆเมื่อวานนี้
อืม
อ้าวฮะ600เหรอแล้วจะเอาเงินมาจากไหนคิดหรือเปล่าจะเอาเงินมาจากไหนมาจ้างนะฮะพอพลเอกประยุทธ์ให้ข่าวแบบนี้เสร็จปุ๊บเมื่อคืนพ่อออกมาเลยตัวพ่อออกมาเลยนะฮะ
อา ขิง ขิงเลยใน Clubhouse นะฮะออกมาพูดเลยนะครับก็คืออ่ะหนึ่งประเด็นเนี่ย คุณทักษิณเนี่ยบอกว่าพวกคุณเนี่ยเข้าใจเศรษฐศาสตร์น้อยไป สองก็คือทำไมต้อง600บาท เอาแบบขึ้นเป็นค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปคุณเชื่อไหมว่าถ้าปล่อยให้เพื่อไทยทำเนี่ยโดยไม่มีระบบเฮงซวยเฮงซวยมารังควานนะเขาใช้คำนี้นะระบบอะไรก่อนอยากจะให้อธิบาย ค่าแรง800เนี่ยยังทำได้เลยเอ้า
โอ้โห
ยิ่งกว่าลูกอีกนะฮะ <laughs> ลูกบอก600พ่อบอก800ยังทำได้เลย เดี๋ยวให้ฟังที่เขาพูดช่วงนี้ดูฮะ
ผมบอกว่าคนเหล่านี้ ยังเข้าใจ เศรษฐศาสตร์น้อยไป ยังเข้าใจและเห็นใจเพื่อนร่วมชาติน้อยไป ยังเข้าใจศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์ของคนไทยพี่น้องคนไทยด้วยกันน้อยไป วันนี้ที่หัวหน้าครอบครัวผู้ไทยพูดเนี่ยผมเข้าใจเลย นั่นก็คือการสร้างเศรษฐกิจให้มันดี ถ้าเศรษฐกิจมันดีเนี่ยมันบังคับเองอะว่าทุกอย่างค่าแรงก็ต้องเพิ่มเงินเดือนก็ต้องเพิ่มแต่ถ้าทำเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยแสดงให้เห็นว่า ฟังให้ดีนะที่หัวหน้าครอบครัวผู้ไทยวันนี้พูด จะทำเศรษฐกิจถึงแม้ว่าโลกจะอยู่ในภาวะเศรษฐกิจถดถอย แต่เราจะดันเศรษฐกิจประเทศไทยให้โตเฉลี่ย4 ปีต่อไปหน้าเนี่ยนะ ปีละ 5% เฉลี่ย ซึ่งปีแรกอาจจะได้ 7% ก็ได้เพราะว่ามันมาจากฐานที่ รัฐบาลทหารทำไว้ต่ำ แล้วทำไมมีงานทำแล้วจะให้600 600นี่มันค่อยเป็นค่อยไปไม่ใช่ว่าอยู่ๆเขาพูดถึงว่าปี 2570 จะ600 บาท จริงๆเนี่ยผมบอกให้เลยนะว่าถ้าเพื่อไทยบริหารโดยไม่มี กระบวนการเฮงซวยมาก่อกวนเนี่ยนะ รับรองเลยเนี่ย800ยังทำได้เลย4 ปีเนี่ยปั่นเศรษฐกิจให้โต โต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 ปุ๊บเนี่ยมันรายได้คนสมมุติว่าบริษัทผมเนี่ย รายได้ดีขึ้นเนี่ย รายได้มันขึ้นมาเยอะแยะเนี่ยถ้าผมจ้างคนงานราคาถูกๆก็ถูกบริษัทที่ กำไรดีเหมือนกันเนี่ยดูดไปหมด ก็เหลือคนที่ไม่ค่อยมีคุณภาพให้เรา คนดีๆเขาก็ดึงไปหมดก็แย่งคน เขาเรียกว่าเป็น war for talent น่ะถ้ามือเศรษฐกิจดีมันจะเกิด war for talent มันเกิดสงครามการแย่งคนฉลาด เพราะฉะนั้นถ้าให้เงินน้อย มันก็หายหมด ถ้าเศรษฐกิจดีมันจำเป็นต้องให้เงินคนมากขึ้น มันเป็นเรื่องธรรมชาติแล้วมัน keyword ก็คือปั่นเศรษฐกิจให้มันดี
ต้องขออภัยท่านผู้ชมที่กำลังทานอาหารกลางวันอยู่เนี่ยนะฮะหลายคนคงอดที่จะขว้างหน้าจอทีวีไม่ได้นะ
ทำไมล่ะ อ๋อข้าวคว่ำหมดแล้วตอนนี้
คือเรียนนิดนึงเนี่ยฮะต้องให้ดูเพราะว่านี่เป็นหัวเชื้อเป็นรากของความคิดออกเป็นนโยบายออกมาให้ลูกนะทักษิณคิดลูกสาวออกไปพูดบนเวที
อืม อ่า
ทักษิณคิดทีมงานมาเขียนสปีดนะแล้วก็ออกนโยบายแล้วไปลูกสาวพูดบนเวทีวันนี้หลายคนยังตั้งคำถามว่า คิดด้วยว่าจะทำได้ไหมทำได้จริงหรือเปล่าและเอาเงินมาจากไหน
อืม
กระบวนการที่ปั่นเศรษฐกิจบอกว่าเมื่อกี้เราต้องปั่นเศรษฐกิจให้ดีเพราะปั่นเศรษฐกิจดี บริษัทก็มีกำลังที่จะไปจ้างงานในราคาที่แพงขึ้นถ้าเราจ้างแพงคนดีๆเก่งๆก็มาอยู่กับเรา
อ่า
ถามว่าวันนี้ถ้าคุณมองมิติเพียงแค่จะเอาคนคือคุณไม่ได้บริหารแค่ตระกูลชินวัตรที่บริหารธุรกิจนะคุณบริหารทั้งประเทศคุณต้องคิดภาพรวมว่าคนที่จบงานเด็กจบใหม่ก็ต้องมีงานทำต้องมีการประกอบอาชีพที่ดีต้องมีการเสริมให้ภาคธุรกิจให้มันเข้มแข็งเติบโตได้แล้วก็ทำมาค้าขายมีรายได้ได้วันนี้คุณพูดอะไรพูดไปได้หมดแต่ดูข้อเท็จจริงวันนี้เนี่ยนะฮะคุณอาจจะเห็นด้วยอุ๊งอิ๊งนะออกมาพูดดีพ่อเห็นด้วยก็ถูกต้องอยู่แล้วพ่อเป็นคนคิดแต่ไปฟังเสียงของคนอื่นบ้างว่าเขาคิดตรงกับคุณหรือไม่นะครับคนแรกคนนี้เป็นนักการเมืองเนี่ยนะฮะนายวรวุฒิอุ่นใจรองหัวหน้าพรรคชาติพัฒนากล้า
อืม อืม
นะครับคุณวรวุฒิบอกว่าแบบนี้การที่จะออกมาบอกว่าค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยนะเป็นพรรคการเมืองที่ชอบเอามาหาเสียงแบบนี้แล้วไม่รับผิดชอบย้อนกลับไปเมื่อ10 ปี 2554 นะฮะ10 ปีที่แล้วได้มีการศึกษาวิจัยผลกระทบค่าแรงของไทยจาก225 บาทเป็น300 บาทศึกษากันอยู่หลายส่วนแต่ที่แน่ๆการศึกษาหรือการเสนอครั้งนั้นเนี่ยนะฮะคนเวียดนามเขาเฮกันทั้งประเทศ เวียดนามเฮทั้งประเทศเพราะอะไรทั้งนายจ้างและก็ลูกจ้างที่ได้บริษัทที่เขาหนีจากการลงทุนในประเทศไทย
ครับ
ลงทุนในประเทศไทยบอกสู้ค่าแรง300ไม่ไหวเนี่ยนะฮะขายยังได้เท่าเดิมแต่วันนี้อยู่ดีๆต้นทุนค่าแรงเพิ่มขึ้น แห่ถอนการลงทุนแล้วก็ไปอยู่ที่เวียดนามค่าแรงต่ำค่าแรงต่ำคนเวียดนามก็เลยเฮวันนี้อันที่จริงต้องไปมองเรื่องค่าแรงขั้นต่ำ ปัจจุบันเนี่ยมันจะมี3ภาคส่วนที่ต้องพิจารณาร่วมกันคือรัฐบาลองค์การนายจ้างแล้วก็องค์กรที่เป็นแรงงานหรือว่าเป็นลูกจ้างคุณต้องให้3คนนี้เข้ามานั่งคิดนั่งถกร่วมกันว่าตัวเลขณปัจจุบันของแต่ละจังหวัดมันจะอยู่ที่ไหนอย่างไรอยู่ที่รัฐบาลก็อยู่ได้นายจ้างก็อยู่ได้ลูกจ้างก็อยู่ได้ สิ่งที่น่ากังวลที่สุดคุณวรวุฒิบอกว่า SME รายเล็กๆเขาจะตายเอาเขาจะตายหมู่เลยปัญหาทุนใหญ่ผูกขาดตลาดฝืดหลังยุคโควิดจนไปถึงสงครามรัสเซียยูเครนปัญหาแบงค์ไม่ปล่อยสินเชื่อเงินกู้นอกระบบที่มีต้นทุนสูงลิ่ว SME 3-4 ล้านรายตายเป็นเบื่อ นี่คือสิ่งที่เขากังวลสิ่งที่เขาบอกว่าอย่าเอาเรื่องนี้ไปหาเสียงแบบไม่รับผิดชอบ
ใช่เนี่ยแล้วอีก
เนี่ยนะฮะ อันนี้การเมืองนะ
ท่านหนึ่ง อีกท่านหนึ่งที่ออกมาเลยเหมือนกันนะฮะก็คือดร.พจน์อารามวัฒนานนท์ฮะรองประธานกรรมการสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยก็บอกเลยว่าโอ้โหเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ ไม่สนับสนุนให้ทุกพรรคการเมืองนะครับนำเรื่องนี้เนี่ยมาหาเสียงในทางการเมืองเพราะเป็นเศรษฐกิจมหภาคเกี่ยวพันไปทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นขบวนการผลิตการส่งออกกระบวนการท่องเที่ยวบริการก่อสร้างทุกอย่างที่มันเกี่ยวกับแรงงาน ย้อนให้ฟังด้วยจำได้ไหมเมื่อตอนปี 54 เนี่ยมีการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็น300 บาททำให้โครงสร้างค่าแรงบิดเบี้ยวและกระทบต่อผู้ประกอบการที่ใช้แรงงานอย่างมหาศาลการหาเสียงโดยไม่มีตรรกะไม่มีหลักการและวิชาการรองรับเป็นไปไม่ได้อย่าลืมว่าการขึ้นค่าแรงมีระบบระเบียบอยู่แล้วตามองค์การแรงงานระหว่างประเทศหรือว่า ILO สำหรับกระทรวงแรงงานของเราเองก็ใช้มาตรฐานนี้และมีคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชนเนี่ยเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของจังหวัดนำเสนอค่าแรงอย่าลืมว่าทุกจังหวัดมีสภาพความเป็นอยู่และก็เศรษฐกิจที่แตกต่างกันบางจังหวัดไม่มีอุตสาหกรรมบางจังหวัดเป็นจังหวัดท่องเที่ยวบางจังหวัดทำเกษตรเพราะฉะนั้นการขึ้นค่าแรงเหมือนกันหมดจึงเป็นไปไม่ได้ถ้าค่าแรงขั้นต่ำเท่ากันเมื่อใดประเทศพัง ย้ำในตอนท้ายว่าไม่ใช่ว่าคิดจะพูดอะไรก็พูดออกมาเลยฝากย้ำถึงทุกพรรคการเมืองอย่านำเรื่องนี้มาหาเสียงเพราะคนหาเสียงไม่ได้จ่ายแต่คนจ่ายไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยแต่ต้องมารับผลพวงจากเรื่องที่เกิดขึ้น
โอ้โหนี่คือภาคของธุรกิจนะฮะภาคของธุรกิจเดี๋ยวไปอีกคนหนึ่งนะครับคุณธนิตโสรัตน์นะครับรองประธานสภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการค้าและก็อุตสาหกรรมไทยในมิติของนายจ้างคุณธนิตบอกว่าคือนโยบายแบบนี้สิ่งที่เราเคยเจอมาแล้วครั้งหนึ่งจำได้ไหมปี 2554 55 56 เพื่อไทยตอนนั้นส่งยิ่งลักษณ์ผลักดันนโยบาย300ทั่วประเทศก้าวกระโดดจากวันนั้นวันละ141 บาทบวกขึ้นไปเฉลี่ยเพิ่มอีก 70-88% โอ้โหแทบแย่ปัจจุบันเนี่ยนะค่าแรงเนี่ยนะยังต้องแบ่งเป็นกลุ่มโซนจังหวัดเลยนะอยู่ที่354นะครับนี้ในส่วนของค่าแรงปัจจุบันซึ่งมีทั้ง354มี328และมี353แปลว่าอะไรในแต่ละจังหวัดในแต่ละการเติบโตเนี่ยไม่เท่ากันต้องเอาวิถีของนายจ้างนี่เป็นพื้นที่นะครับ
ครับ
การที่ในอดีตที่ผ่านมานะครับค่าแรงที่เขาจ่ายเท่ากันทุกจังหวัดนะน่าสนใจนะท่านผู้ชมครับจังหวัดที่กระทบมากที่สุดก็คือจังหวัดที่ห่างไกลจากศูนย์เศรษฐกิจศูนย์กลางทางด้านเศรษฐกิจเช่นอะไรยะลาปัตตานีนราธิวาสนายจ้างต้องไปจ้างค่าแรงเดียวกันกับที่ต้องจ่ายในกรุงเทพจ่ายในภูเก็ตจ่ายในเชียงใหม่ซึ่งเศรษฐกิจของเขามันไม่ได้เติบโตขนาดนั้นจังหวัดน่านจังหวัดอุดรธานีแบบนี้
อืม เออ
นี่คือสิ่งที่ภาคเศรษฐกิจในพื้นที่อ่วมอรไทยกันอยู่แล้วขอร้องจริงๆใครที่เป็นคนนำเสนอวิสัยทัศน์นี้ของพรรคเพื่อไทยนะจะเป็นประธานคณะที่ปรึกษาจะมีส่วนร่วมอะไรต่างๆนานาขอร้องว่าอย่าเอาเรื่องนี้มาเป็นนโยบายในการหาเสียงเพราะมันกระทบต่อคนและมันจะกระทบต่อพี่น้องประชาชนและก็โดยเฉพาะผู้ประกอบการนายจ้างเดือดร้อนหนักจริงๆตอนนี้ผลกระทบเยอะนะฮะอันนี้ว่าในมิติของนายจ้างแต่ยังมีภาคส่วนที่เป็นหน่วยงานราชการนะหรือว่าเจ้ากระทรวงอย่างกระทรวงแรงงานเขาก็มีประเด็นที่อยากจะมาฟังว่าวันนั้นเมื่อ10
อืม
ปีที่แล้วเนี่ยไม่รู้อุ๊งอิ๊งโตทันหรือยังนะฮะ
อืม
ผลของณตอนนั้นดีกว่าที่รัฐบาลชุดใหม่จะเข้ามาแก้ปัญหายังยากลำบากกว่าจะฟื้นกลับมาได้วันนี้พอมาถึงรุ่นหลานเนี่ยนะจะเอาอีกแล้วเหรอ